สบายดีพี่น้อง การเป็นมนุษย์หากวัดกันด้วยรูปร่างภายนอก บุคคลที่บ่สมประกอบทางด้านร่างกายทั้งหลายก็จะบ่ได้จัดอยู่ในนิยามดังกล่าว แต่ถ้าหากว่าการเป็นมนุษย์ที่ดีพร้อม หากวัดกันด้วยหัวใจ การเป็นผู้ให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ บุคคลคนนี้ ครูเชาวว์ เชาวลิต สาดสมัย ที่ตาเหล่ แขนลีบ ขาเป๋คนนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ดีเลิศที่สุดอีกคนหนึ่งพี่น้อง
เฮ้ย พวกมึงเป็นไงกันบ้างวะ
เหนื่อยว่ะช่วงเนี้ยพอดีเพิ่งเลื่อนตำแหน่ง
โอ้ยเลื่อนตำแหน่งอีก
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ต้องบินไปต่างประเทศอีก พอดีรับงานโปรเจกต์ใหญ่ไว้งานนึง
โอ้โห
โซแวนอีกพี่น้อง
นี่ต้องเรียกเสี่ยตั้มเลยเนี่ย นี่เราซื้อ บี เอ็ม มา ก็ดูกระจอกไปเลย
ว้าว
ก็อย่างว่านะครีเอทีฟอย่างเราจะไปสู้สถาปนิก
สถาปนิก
ว่าแต่ว่ามึงสองคนเนี่ยจะแต่งงานเมื่อไหร่อย่าลืมบอกพวกเราด้วยนะเว้ย
แน่นอนดีวะพวกแก
ว้ายแวนผู้สาวบ่แม่นของง่าย
โลกทั้งโลกอ่ะจะต้องอิจฉา แล้วก็ต้องดีที่สุดด้วย มาพวกแกถ่าย
แผนสุดอลังการพี่น้อง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย นุ่ม เห็นในเฟซแกชีวิตโคตรดีเลย เปลี่ยนกระเป๋าเป็นว่าเล่นเลยนะ
โอ้โห แก ฉันทำงานมาเหนื่อยแทบตาย ก็ต้องโชว์หน่อยปะวะ แต่ว่า
ดีแล้ว ซื้อความสะดวกสบายให้ตัวเอง
สื่อความสะดวกสบาย
เพื่อนโด่งเป็นไงครับ หางานทำได้หรือยัง
โอ้ยหนูมันก็ยังไม่เจองานที่ชอบ
บ่เจองานที่ชอบ
ก็ใช้เงินที่บ้านไปก่อน
อ๋อ
เออแล้วแก
ที่บ้านรวยว่างั้นเนาะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ที่บ้านรวย
เป็นครูอ่ะ
เป็นครู
เป็นครูเนี่ยนะ
ครูเนี่ย
ครูอะไรวะครูสอนพิเศษเหรอ
ที่เป็นติวเตอร์ตามมหาลัยปะ
เป็นครูสอนอยู่ต่างจังหวัด
ครูสอนต่างจังหวัด
เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
เก้าพันว่ะ
เก้าพัน
เก้าพันเนี่ยนะ
มึงมาหางานทำในกรุงเทพดีกว่ามั้ง
นี่ขนาดเงินเดือนห้าหกหมื่นนะเว้ย แม่งยังเดือนชนเดือน
มันยังไม่มี
แค่ฉันนุ้ยสองสามวัน
ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ
พันอ่ะ แกใช้ทั้งเดือนเลยเนี่ยนะ
กูว่านะเว้ย มึงเปลี่ยนงานดีกว่าวะ
เปลี่ยนงาน
ไปไปเป็นครูแล้วทำแบบนี้มันจะรวยเหรอ
กระจอก
ถึงว่าไม่เห็น
คือเว้าแบบนี้
เลยมันยังไงไม่มีอะไรโชว์ใช่ป่ะ เออ
พวกมึงคิดว่าคุณค่าของความเป็นคนอ่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ
คุณค่าของความเป็นคน <coughs>
การที่ได้ทำงานที่ดี มีรถแพงๆขับ ไปเที่ยวต่างประเทศ หรืออัพอวดของกันใน Facebook วะ หรือว่าการที่ไม่ทำอะไรเลย แล้วเกาะพ่อเกาะแม่ไปวันๆ พวกมึงคิดว่ามันพอแล้วเหรอวะ ถ้ามึงคิดว่ากูเป็นครูแล้วดูแย่ในสายตาพวกมึง
แม่นแม่นแม่น
กูจะให้ดูคนคนหนึ่งที่เขาเงินเดือนน้อยกว่ากู มีความพร้อมในชีวิตน้อยกว่าพวกเรา ไม่ได้หล่อเหมือนมึง แล้วก็ไม่ได้เกิดมามีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนพวกเราด้วย
แม่นคนเรามันเลือกเกิดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
งานที่กูทำอะ ความภาคภูมิใจของกูอะ
ว่าจะเกิดมาในครอบครัวใดจะเกิดมาหล่อหรือขี้ร้าย
มันเล็กน้อยไปเลยนะเว้ย
เราเลือกเกิดบ่ได้
เมื่อเทียบกับผู้ชายในเนี้ย
คนพิการตาเหล่คนนี้เนี่ยนะ
ครูเชาว์
ก็ทำอะไรได้วะ
อย่ามาตลกนะ
เขาทำอะไรวะ
ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ
ครูข้างถนน
ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
ครูเชาว์ เก็บขวดน้ำ ทำงานทุกอย่างที่ครูไม่จำเป็นต้องทำ
ขอ ทนทุกข์รูปโรมโหมกายใจ
เงินเดือนไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเอง
ขอฝ่าฟันพ้องภัยด้วยใจทนงจะแน่วแน่
เป็นแนวนี้
แก้ไขในสิ่งผิดจะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพกจะยอมตายไม่ให้เกียรติดำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมาไม่ท้อถอยคอยสร้าง
อ๋อ
สิ่ง
เด็กน้อย
ที่ควรไม่
ครูที่โตมาจากบ้านเด็กกำพร้า
พะวะพะวังคิดกังขาไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้ประดุง ยุติธรรมอันสดใส
มาได้เต้นข้าวกล่องมัน ฮะเบิ่งละครครู ไหนใครไหม บ่ได้ห้องไห้บ่ฮู้นำได้
ยังมั่นใจ
ครูตาเล คาเปอีกแคนลีบ
ครั้น
ครูนะเขาเรียนอยู่อันโรงเรียน
แต่ แต่เป็นครู
โรงเรียนอ่าพิการอยู่หลวงพระบางเด้อ
สุดยอดหัวใจ
ที่กูพูดมาทั้งหมด
หัวใจเพชร
กูไม่ได้ว่าพวกมึงไม่ดีนะเว้ย แต่กูอ่ะ
ไทยเนาะ
อยากให้พวกมึงอ่ะนำความรู้ความสามารถที่มีทั้งหมดอ่ะ มาพัฒนาสังคมบ้างสักนิดก็ยังดีแล้วพวกมึงอ่ะจะได้รับรู้ความรู้สึกของคุณครูเชา ว่าการทำดีนั้นมันมีความสุขมากแค่ไหน
แม่เจ๊
ขอโทษว่ะ
ลูกเข้ากองมา
กูเข้าใจมึงอะ กูขอโทษ
เบิ่งโฆษณาครูเชาวว์
ฉันก็ขอโทษนะเว้ยปัง
โลกมนุษย์ ย่อมจะดี กว่านี้แน่ เพราะมีผู้ ไม่ยอมแพ้ แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟ ประจัน ยอมาสัน ก็พระปองเทิดพ้องไทย
ไทยนี่เขาบ่มีวันครูอันนี้นะ
ตอนที่มาทำงานครั้งแรกนะครับเขาคิดว่าผมอ่ะไม่ใช่คุณครูครูในแบบของเขาอ่ะต้องใส่เสื้อแขนยาวผูกเนคไทอย่างเนี้ยครับผมว่ามีสมองมีตามีมือร่างกายผมอาจจะไม่พร้อมแต่ใจผมพร้อมอะครับแรงบันดาลใจของผมคือในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับท่านบอกว่าถ้าทุกคนทำอะไรแล้วเกิดประโยชน์ขอให้ทำถึงแม้ตัวเราเมล็ดพันธุ์ไม่สมบูรณ์แต่เราทำทำให้ตัวเองมีคุณค่า
สุดยอด เฮ็ดหยังแล้วถ้าเกิดประโยชน์แล้ว เฮ็ดไปเลย เรื่องราวของครูเชาวว์ มันยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายพี่น้อง ครูคิวขอเอิ้นครูเชาวว์ว่ายอดมนุษย์พี่น้อง ครูเชาวว์เป็นบุคคลต้นแบบ ครูเชาวว์คือแรงบันดาลใจให้กับคนปกติทั่วไปได้มีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิต และเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของครูเชาวว์ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนปกติทั่วไปทั้งหลายได้คำนึงถึงการอุทิศตนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ที่ยังเดือดร้อน และยังต้องการโอกาส จากใจครูคิว ขอคารวะ จิตใจอันยิ่งใหญ่ ของครูเชาวว์